มันตื่นเต้นแค่ไหนเพราะมันเริ่มใกล้ถึงวันแล้ว
ก็ตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนตอนแรกพวกเราก็แบบ พอเหมือนตอนแรกมันรู้สึกว่ามันไกลเนาะ แบบประมาณเกือบเดือนอะไรเงี้ยก็เราก็คุยกันเองว่าจริงๆเราก็เฉยๆไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นแต่พอเหมือนใกล้วันอะไรเงี้ยมันเริ่มตื่นเต้นขึ้นทุกทีเลย
แต่ละคนเตรียมโชว์ของตัวเองเป็นยังไงบ้างเอาที่ spoil ได้โดยที่ไม่ต้องหลุดออกมาว่าทำอะไร
โอ้ย คือถ้าบอกไปก็เป็น spoil อยู่เลยครับผมคือความจริงเมื่อวานพวกเราเพิ่งแบบลองแบบ run ด้วยกันเอง แล้วก็รู้สึกว่า ก็ พยายามแบบทำให้มันเข้มข้นขึ้นสนุกขึ้น แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ เพราะว่าเราก็จะใส่ identity ของเราไอเดียพวกเราทุกคนแบบมีสิทธิ์ได้ออกไอเดียในโชว์ของตัวเองแล้วก็ โชว์ที่แบบหลายๆโชว์ที่จะมาด้วย
ไม่งั้นพี่ถามถ้าเราอยากทำเราอยากทำอะไร เราเอาที่เราอยากก่อนไม่เอาที่
เฮ้ยอย่าแกล้งผม
โชว์เอาที่เราอยาก
อ๋อที่ผมอยากเหรอ
สมมุติเราคิดออกไปมันอาจจะเป็น
เขาจะซื้อไม่ซื้อแต่เราอยากไว้ก่อน
เออ
ครับก็ อยากให้พี่ๆมาดูนะครับผม พี่มาดูด้วยนะ
เฮ้ยพี่ขึ้นบนเวทีเหรอลูก เราอยากโชว์อะไรบนเวทีถ้าได้โชว์
ของผมอะครับผมอยากเป็น เรียกว่าเป็น สามช่าแล้วกันฮะ สามช่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าจริงๆจริงๆเหมือนพวกเราก็ได้มีโอกาสโชว์ในหลาย ๆ เวทีหลาย ๆ อีเวนต์แล้วอะไรเงี้ยในหลาย ๆ เพลงที่พวกเราเคยร้องมา แล้วก็รู้สึกว่า พวกเราก็คิดอยู่แล้วว่าจะทำยังไงให้ fan meet ครั้งนี้มันแตกต่างและพิเศษได้อย่างไรอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ดูความพิเศษที่พวกเราตั้งใจทำกันครับ
เจลูก
อยากใส่สลิงแล้วก็ แบบลอยร้องแบบทั่วฮอลอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้ทำอะไรเงี้ยอยากลอง
แล้วเขาให้เราทำไหมเวลาเสนอไป
เขาไม่ให้
ก็เลยอยากไปอย่างเดียว
อ๋อคือเอาก็เลยพูดได้พูดได้เต็มปากว่าอยาก
ได้
อยากทำมากแบบใส่สลิงแล้วก็ร้องไปทั่วฮอลอะไรเงี้ยแบบ
ทำ
ไปเห็นทุกคนเลย
พอเขาไม่ให้มาเราเตรียมเรายังไงเรามีแผนสองไหม
ก็มีครับคิดว่าทุกโชว์ของพวกเราครับจะได้เห็นเหมือนกับความสามารถแล้วก็แต่ละมุมที่ เราไม่ได้แสดงออกที่ไหนบ่อยอะไรเงี้ยครับคิดว่าจะได้เห็น
คือไม่มีสลิงแต่มีสไตล์แน่นอนครับ
ที่ request ไป
เอาให้ได้อ่ะ
โอ้โห
เออ เดี๋ยว
ส่วนตัวที่ request ไปก็คือPJ พ่นไฟ อันนี้คือขอไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วที่ fan meet อาจจะมี PJ พ่นไฟอยู่กลางเวทีหรือเปล่าครับผมประมาณนั้นก็ส่วนตัวสิ่งที่อยากทำก็ น่าจะคล้ายๆเดิมครับแบบว่าก็มีเต้นร้องเพลงอะไรอย่างงี้แต่ก็ไม่รู้ว่า fan meet รอบนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่าแบบ ก็เรายังไม่ซ้อมกันเลยเนาะ
ซ้อมเถอะ
ยัง
ซ้อมแล้ว
แต่เขาอยากเห็นพวกเรา
ซ้อมเถอะ
อาทิตย์
อีก
สี่คน
เดียว
ไม่กี่วันเริ่มละ
เขาอยากเห็นพวกเราสี่คนเล่นละครคุณธรรมเพราะเห็นไอ้พีเจกับเลออนคือซ้อมตลอดเวลาละครคุณธรรม
อ่ะฮะ อ๋อถ้างั้นไม่ต้องซ้อมเลยครับเล่นได้เลย
อะไรเหรอเอาไม่ต้องเล่นบทเหรอ
เล่นได้เลย ใช่สบายมากฮะ
จริงๆมัน
ค่อนข้างเป็นธรรมชาติ
อยู่ในกล้ามเนื้อ
ใช่
เราสามารถสองคนนี้ทำเหมือนเขาได้มาที่เขาลงเอาไว้ในเป็น คลิปอ่ะ
พอเป็นไปได้นะครับ
ล่าสุดเหมือนเพิ่งเล่นไปเองครับ
อ่า
เพิ่งเล่นไปอะไรเงี้ยในไลฟ์อะไรเงี้ยก็สบายสบายครับ
แต่ไม่ค่อยควรจะทำเท่าไหร่
เปลี่ยน ใช่
ในฐานะเลออนกับพีเจเป็นคนที่แบบว่านำ
เออ
วัฒนธรรมนี้เข้ามาในกลุ่มเราเป็นยังไงบ้างมันจะได้เห็นนะละครคุณธรรมเนี่ย
จริงๆ จริงๆเราไม่ได้นำครับจริงๆเป็นทุกคนแต่ว่าแค่เขาไม่ได้ถ่าย
ทุกคน
อ๋อแค่ใครจะว่า
ถ่ายแค่ผมกับเลออนลงอะ
อยู่ที่ว่าถ่ายทันไหม
ยากไหมมันยากกว่าตอนแสดงเจลบอยมั้ยตอนเล่นละครคุณธรรมกันนะ
จริงๆละครคุณธรรมค่อนข้างเป็นธรรมชาติครับรู้สึกว่าเราสามารถเล่นได้เป็นชั่วโมงเลย เล่นได้เป็นชั่วโมงเลย
เออเลออนได้ไหม
ก็จริงๆมันคือธรรมชาติของพวกเราอยู่แล้วผมรู้สึกว่าถ้าถามถึงความยากจริงๆมันไม่ต้องพยายามก็ได้ครับ ออกมาได้เลย
เออ เราจะได้เห็น part นี้บนเวทีไหม
มีโอกาสไหมคะได้เห็น part แบบ
ควรมีนะครับ ผมเห็นด้วย
แล้วมันบอกฉัน
ผมเห็นด้วย
บอกเขาไม่ใช่บอกพี่
เห็นด้วยครับเห็นด้วย
แล้วใน part ของสี่คนจะเป็นยังไงบ้าง
ความจริงเราก็ ขัดเกลาเรื่องแบบเต้นร้องกันอยู่แล้วฮะแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละโชว์เราก็จะพยายามทำให้เหมือนเดิมอยากให้ทุกคนได้เจออะไรที่แบบ fresh ขึ้นใหม่ขึ้นแล้วก็ มีลูกเล่นมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้มาดูกันใช่
อย่างเราได้ฟัง feedback กับแฟนเจลบอยที่เขาดูแล้วเขาอยากจะไปดูบนเวทีเราเขาเสนออะไรมาบ้าง แฟนอะ
แฟนอยากเห็นอะไรบ้าง
เขาอยากเห็นอะไรแบบ
แฟน แฟนอยากเห็น
คืออ๋อผมว่าจริงๆเหมือนเขาอยากเห็นตัวละครแหละครับหมายถึงว่าจริงๆแฟนๆก็รู้สึกอินกับ ซีรีส์ GELBOYS ใช่ไหมแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็คิดถึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนอยากเห็น เชียร์โฟร์โมสต์บ้าบินบัวอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทุกคนพร้อมแล้วตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วทุกคนเรียก
แป๊บนึงคำถามไป1 2 3ตอนนี้เราพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อุ้ยพร้อมมากเลย
100%ครับผม 1,500%ใช่
แต่ทำไมหน้าพี่เจกับเลออนดูหน้าลอยมากอะ
พร้อมมากเลยครับ
มันเกินกราฟไปหน่อย
เกินกราฟอ๋อซ้อมหนักซ้อมหนัก
ใช่เครื่องรวน
กังวลตรงไหนแต่ละคนในโชว์เนี้ย
ทุกตรงเลยครับผู้เล่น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 
แป๊บนึงให้เกณฑ์คนที่มีบัตร เรากังวลแต่ละคนกังวลอะไร
คือผมว่าความกังวลของพวกเราคืออยากทำให้มันดีที่สุด
ใช่
ผมว่าแบบทุกอย่างมันเซ็ตไปพร้อมแล้ว แล้วก็แบบพี่ choreograph หรือว่าพี่ทีมงานก็พยายามตบโชว์ให้มันแบบ แน่นแล้ว แต่ว่าความกังวลมันมีแน่นอนครับผมเรากดดันเรารู้สึกว่าอยากทำให้ดีที่สุดเพราะว่าแฟนๆก็มาดูทุกคนเลย
คือทุกวันนี้แบบว่ากังวลมากกลัวทำดีเกินไป
ใช่
อยากให้คนทำลงยูทูบเลยตอนนี้
กลัวแบบว่าทำดีแล้วแบบว่าแฟนคลับจะแบบว่า ตาตึงแล้วมันแบบว่าเก็บไม่อยู่เกินไป
เดี๋ยวเขาคาดหวังเดี๋ยวเขาคาดหวัง
ดูหน้าเพื่อนข้างๆด้วยรออีกแล้ว
ดีดี
พี่เจกังวลอะไร
จริงๆไม่ได้กังวลเลยแค่กดดันกดดันเหมือนกันครับเพราะว่า
กดดันที่เพื่อนพูด
กดดันที่เพื่อนพูดด้วย โอ้เอาซะคาดหวังเลย
เราเล่นเราเล่น
แต่จริงๆมันใกล้มากครับแบบอีกอาทิตย์เดียวเองครับ คือซ้อมทุกวันจนลืมเวลาแล้วครับว่าแบบมันผ่านไปกี่วันแล้วอะไรเงี้ย
อ๋ออย่างดีที่
พอมันอีกอาทิตย์เดียวก็ ว้าวเร็วจังแต่ก็พร้อมครับ
นี่ดูมืออาชีพเนี่ยเลออนเป็นยังไงบ้างให้ความมั่นใจกับเพื่อนหน่อย
ก็จริงๆ ส่วนตัวตอนนี้แอบกังวลมากเลยครับว่าจบ fan meet ไปคนจะตัดคำพูดนิวเมื่อกี้
อ๋อ
รอเล่นเมื่อกี้รอเล่นใช แซวเออ
เราเล่นครับก็จริงๆมันไม่ใช่ความกังวลหรอกมันคือความตื่นเต้นเพราะว่ามันก็เป็น fan meet แรกของเราแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เราจะได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับ บนเวทีแล้วก็ อาจจะไม่ได้อยู่แค่บนเวทีไม่รู้ครับก็ลองซื้อบัตรไปดูกันได้
เขาพูดไปหมดแล้ว
ถ่ายยิ้มยิ้มจังเลย
คือก็จะพยายามใกล้ชิดกับแฟนๆให้มากที่สุดครับ
มีแขกรับเชิญไหมมีแขกรับเชิญไหม
มีครับผม
spoil หน่อยว่าเป็นยังไงให้แบบว่า เตรียมตัวเตรียมใจเตรียมตามมาดู
คือเตรียมใจไม่ได้หรอครับมันเกินที่จะเตรียมใจแน่นอนครับการันตี
เออ
ต้องเตรียมใจครับ
อยากคิดเหมือนคนเดียวกับพี่หรือเปล่า นิวคิดคนเดียวกับพี่หรือเปล่า
คนไหนเหรอครับ
พี่คิดคนไหน
คนที่นิวคิดจะอยู่อ่ะ
คนไหนฮะ
คิดเหมือนที่พี่คิดอยู่อ่ะ
อ๋อคนนั้นคนนั้นคนนั้น
คนอ๋อคนนั้นนะ อ๋อคนนั้น
ที่ตรงนู้นใช่คนเดียวกันคนเดียวกัน
ที่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ทำไม
อ่า
นะ
ไม่เกี่ยว
ให้ย้ำอีกทีว่าวันไหนแล้วจะซื้อบัตรได้ยังไงบ้าง
ครับก็วันที่ 21 มิถุนายนนะครับผมก็เป็น fan meet แรกของพวกเรานะครับผม GELBOYS Post Fan Meeting นะครับผมก็ซื้อบัตรได้ที่ All Ticket นะครับผมแล้วก็ 7-Eleven ทุกสาขาครับแล้วก็ Counter Service ได้เลยครับก็ฝากด้วยครับผมมาดูเยอะๆนะครับ
ครับ
มาครับ
เสิร์ฟต้องแดงเสิร์ฟต้องยัง